พวกช่างนี่เกิดมันมีบุญนะเนี่ย
ช่างไหน
ช่างเรือ ช่างสร้างเรือจีนน่ะ
มีบุญยังไงอ่ะ
ก็เขามีบุญได้ขึ้นเรือไง
หมายถึง2012เหรอ
เออ ถ้าสมมติเกิดขึ้นจริงพวกเขาคงทำชาติเขาคงทำบุญมาเยอะมากเลยนะเนี่ย
ได้ขึ้นเรือ
เก็ตใช่ไหม
มันน่าจะมีภาคสองนะ
ไม่
เพราะว่าอะไร
สร้างโลกใหม่เนี่ยนะ ไม่ work
เพราะว่าอะไรทำไมอ่ะ
ก็ มันน่ากลัว อย่าไปพูดถึงไอ้เรื่องนี้เลยไป พูดถึงเรื่องเดโปโลดีกว่า ผมเขาอ่านจนจบ
ไหน เป็นยังไง
จบไงรู้ไหมเจ้าหญิงชวนคุณครูและทุกคนไปกินซุป
ทำไมจบเหมือนอาเธอร์ภาคสองเลยอ่ะ
จบแบบ แรงๆใช่ไหมแล้วเดโปโลก็เป็นอัศวินป้าไปอ่านดูมันเล่มของเขาไง เดี๋ยวป้าอ่านก็รู้เอง
มาเล่าอาเธอร์ภาคสองให้ฟังที่มันจบยังไงเมื่อคืนอ่ะ
มันก็จบคืออย่างนี้ แต่ป้าดูไปถึงไหนอะ
ก็ดูถึงตอนที่มันไอตัวร้ายมันจับไอองค์หญิงเป็นตัวประกันไง
อ๋อจับองค์หญิงเป็นตัวประกันใช่ไหม ตอน
มันอยากตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อใช่แล้วมันก็เดินออกไปตรง ข้างหน้าตรงที่ที่กล้องส่องมันมานะ
ครับ อืม
แล้วมันก็ ไปที่รูแล้วมันก็เอาเล็บมันไปกรีดให้ไอ้ตัว ทำอุปกรณ์ได้นั่นน่ะแล้วนั่นก็บอกว่า ไอ้ มอไอ้เด็กน้อยโมโดซออะไรนั่นน่ะ
อืม
เพราะนั่นมันแก่มากไงใช่ไหมแล้วมันก็มันเห็นตั้งแต่โมโดซอยังเป็นเด็กอยู่ไง
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็เลยพูดแบบนั้นแล้วโมโดซอก็บ่นไอ้ตัวร้ายนะจอมมันเอ็มใช่ไหม
ครับ
ก็บ่น เสร็จแล้ว ก็ เสร็จแล้วใช่ไหม มันบ่นเสร็จแล้วไอ้นั่นก็เปิดประตูให้แล้วพวกนั้นก็เด้งมอเตอร์ซอกลับไปแล้วก็มินิมอลคันโยกอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็เด้งออกไปเลยเด้งออกไปเข้าไปในป่าตอนแรกก็ตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
อืม
พวกคนนั้นเอ๊ะเห็นอะไรมันทำอะไรมินิมอลทำอะไรมันดูส่องตกใจปู๊มอเตอร์ซอเด้งออกมา เข้าไปในป่าปุ๊บก็จะโดนด้วงกินแต่ว่าตัวใหญ่อัพขึ้นมา
อืม
ถ่ายทำไมอะ
ก็บันทึกไว้ไง
พอตัวใหญ่อัพขึ้นมาใช่ไหมมันกำลังจะถูกด้วงกินอะป๊าเก็ตใช่ไหม
อ่าเก็ต
แล้วมันก็ ตัวใหญ่ด้วงก็เกาะนิ้วมันเสร็จแล้วมันก็เอาด้วงยัดปากแล้วมันก็พูดว่า ถ้าไม่กินก็จะถูกโดนกิน
อืม
อ่ะฮะเสร็จแล้วใช่ไหม พอมันกินรวบเสร็จแล้วมันก็เดินเข้าไปในป่าแล้วก็มีตัวอะไรมองมันแล้วมันก็บู๊แล้วตัวก็วิ่งหนีไปหมดแล้วมันก็หัวเราะฮ่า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 แล้วนกบินเสร็จแล้วไอ้พวกคุณปู่คุณย่าก็มาดูที่กล้องแล้วบอกว่าทางกลับ พังแล้วกล้องมันระเบิดตอนที่มอเตอร์ไซค์เด้งออกมาว้า
อืม
แล้วก็จบไปเลยแล้วก็จบตอนที่หัวเราะนั่นแหละ
คือยังไม่มีใครตายใช่ไหม
ยังไม่มี
จอมมารเอ็มก็ยังอยู่เหมือนเดิม
จบตอนที่หัวเราะแล้วก็มี VTR ว่าอาเธอร์จะทำยังไงกับเซเลเนียแล้วก็ไอ้น้องมันชื่ออะไรนะไอ้
อืม
ตัวเตี้ย ไอ้นั่นน่ะนะทำไงเมื่อตัวแค่2 มิลแล้วพวกที่จมน้ำเช่นลูกของโมโดซาล่ะจะกลับมาได้ยังไง
อืม
อะไรประมาณนั้น
มันทิ้งคำถามเอาไว้
แล้วก็คอยดูแล้วโมโดซายึดลูกตัวใหญ่กองทัพยุงลักยุงยักษ์อะไรของมันมั่วไปหมดไปเช่าเดโปโลกันดีกว่าป๊าป๊า จบเรื่อง
มีเหรอเคยเห็นนะเดโปโลอ่ะที่เป็นหนังอ่ะ
ก็พี่ชับบี้อ่ะเป็นคนบอกว่าน้ำจุกเนี่ย
พี่ชับบี้เขาเคยดูแล้วใช่ไหม
เขาดูแล้วแล้วเขาก็มาอ่านเดโปโล
แล้วเขาชอบไหม
เขาบอกงั้นพี่ชับบี้อ่านอะไรกันงั้น
มีเรื่องไหนที่พี่ชับบี้เขาชอบบ้าง
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูในเวิร์กแพงครับ เอาจะเก็บ
ที่อย่างพี่ชับบี้เขาทำ research เรื่องอะไร
พี่ชับบี้เหรอ ไม่แน่ใจ
ม .6อ่ะม.6เขาทำ research เรื่องอะไร
พี่ชับบี้ดูน่านับถือมากเลยนะ
เหรอเพราะว่าอะไร
เขาดูแบบเงียบๆไม่ค่อยอารมณ์เสียใครดูนิ่งๆ
เออน่าถือในหมู่น้องๆใช่ไหม
ใช่ ดูแบบ แต่ก็โกรธเขาลองมาคุยกับเขาดูนะเขาก็บอกว่าไม่ค่อยชอบเหมือนกันในพวกน้องๆไอ้พวก ในพวกนี้ นะ ก็จริง
แต่ก็มีความนิ่ง
เขานิ่งมากเลย ดูน่านับถือดูน่านับถือกับพี่กวินด้วยซ้ำไปมั้ง
แล้ว Aukhao มีความนิ่งไหม
ข้าว่าตัวข้าไม่ค่อยน่านับถือสักเท่าไหร่นะ
<laughs> อยากจะน่านับถือหรือเปล่าล่ะ
แต่ข้าคิดว่าตัวเองก็โอเคไม่ได้แย่สักทีเดียว
อืม พฤติกรรมที่โรงเรียนมีอะไรบ้างอะที่น่านับถือ
ที่น่านับถือเหรอ่
หรือที น่ารังเกียจ
นะ อย่าพูดอย่างนี้สิป้า <sighs> หมดอารมณ์แล้ว ที่น่านับถือ
เอา ที่น่าชื่นชมก็แล้วกัน
ที่น่านับถือเหรอ เป็นที่รักเด็กอนุบาลมั้ง
ไปทำอะไรเด็กอนุบาลแห่งรัก Aukhao
เด็กอนุบาลรักของข้ากันหมดมีไม่กี่คนเล่นด้วยจำชื่อของข้าได้หมดแล้วก็พอเข้าไปหาเขาเขาก็ยิ้ม
เพราะว่าอะไรเขาถึงชอบ Aukhao กัน
ยิ้มหัวข้าวยิ้มหัวข้าวก็สงสัยใจดีมั้งเล่นกับเด็กสัมพันธไมตรีก็คนอื่นไม่มีใครเลยนะ
พวกพี่ๆเหรอไม่มีใครไปเล่นกับเด็ก
ไม่มีเลย
Aukhao ชอบไปเล่นกับเด็กเหรอ แสดงว่า
ก็
Aukhao มีคนใจดีสิ
แล้วก็ป๊าป๊ามีข่าวดีมาบอก
คือ
ป๊าไม่ใช่แกะดำพ่อกันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละ
เป็นยังไง
ก็ ใส่ผ้าเช็ดตัวดูทีวีรอลูกชายอาบน้ำ
<laughs> อ้าวป้าไม่ใช่แกะดำเหรอเนี่ย
ก็ไม่ใช่อะเซ่
โอ้โหดีใจเนี่ย
ไม่อยากเป็นแกะดำเหรอ ป๊าป๊านี่แหละมันดูแบบอาร์ตกับคนอื่นอยู่แล้วแล้วมันก็แบบ
อาร์ตยังไง
อาร์ตยังไงก็อาร์ตแบบจะพูด
ป้าก็เป็นปกติป้าก็ผมสั้นแต่งตัวปกติ
ก็ป๊า มีใครใส่เสื้อยืดมารับลูกชายบ้างฮะ แล้วมีใครมีหนวดไหม
<laughs> อ้าว
ใช่ ก็นะ
ตีดยังไงอะอาร์ตยังไง
ป๊า ดีนะป๊าอายุน้อยสุดอะป๊าดูแบบ อาร์ตไม่ค่อยดูหน้านับถือสักเท่าไหร่แต่ก็นับถือได้ ไม่รู้จะพูดไง สรุปคือ แกะดำก็แล้วกันนะจบ
งั้นพ่อกันก็เป็นแกะดำกับป้าก็แล้วกัน
พ่อดำเป็นแกะเทา
โอ้โหเขาเป็นคุณหมอไม่ใช่เหรอพ่อกันนะ
ก็เขาเป็นหมอก็ดูเป็นผู้มีวิชาการอะไรประมาณ
เป็นเพราะความเป็นหมอหรือเปล่า
เกี่ยว
ทำให้ Aukhao คิด
รูปลักษณ์ของเขา
ทำให้ Aukhao คิดว่าความเป็นหมอนั้นต้องมีความสุภาพไม่ใส่ผ้าขนหนูมานั่งรอลูกอาบน้ำ
ใช่เขาดูสุภาพภายนอกรู้แต่ว่าอย่างป๊าป๊ามันดูแบบ
ป้าก็ดูสุภาพภายนอกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น
เนี่ยภายนอกป้าทุกคนเขาก็มาคุยกับป้าป้าก็สุภาพกับทุกคนเหรอ
ก็ ป๊าป๊าดูเขาใส่เสื้อเชิ้ตทุกวันเลยเห็นไหม
ถ้าป้าใส่เสื้อเชิ้ตทุกวันป้าก็เป็นคุณหมอได้ใช่ไหม
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้เรียนจบแพทย์
แล้วความเป็นหมอมันอยู่ตรงไหนอะตรงจบแพทย์เนี่ยนะ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลและอยู่
งั้นถ้าวันหนึ่งคุณพ่อของกันเขาใส่เสื้อยืดมา รับลูกทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็เป็นติสเลย
ไม่ใช่ตีดีๆโอ๊ยจบ ขี้เกียจพูดขี้เกียจเถียง
<laughs> ก็ติสทำไมต้องใส่เสื้อยืดด้วยติสใส่เสื้อเชิ้ตไม่ได้
ก็ไม่ใช่ป๊าป๊าไม่ ป๊าป๊าลองดูตัวเองสิหมูข้อคิดยังไงแบบป๊าก็ดูเป็นแกะดำอยู่ดีกับพ่อเบตองพ่อเชนแล้วก็พ่อกันน่ะ
อืม
ดูภาพเขาสิ
ไม่ดีเหรอเป็นแกะดำ
ป๊าป๊าลองคิดนะ
อาจจะแพงก็ได้นะขนแกะสีดำอ่ะ
โอ้ ป๊าลองคิดดูภาพดูนะป๊าเคยเห็นพ่อกันพ่อเชนแล้วก็ พ่อเบตองใช่ไหมป๊าลองเอาสามคนมายืนรวมเรียงต่อกันแล้วก็เอาตัวแบบป๊าเองไปวางอะนะ
อืม
ป๊าลองคิดดูสิ ช่างเถอะง่ายของข้าก็แบบป๊าไม่เหมือนผู้ปกครองคนอื่นก็แล้วกันนี่ความคิดของข้าจบ
เราข้าว พอใจไหมครับ
พอใจไหมก็โอเคไม่ได้แย่เลย